ครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ไม่ต้องก้มนะครับยกน้ำได้ยกนะครับเดี๋ยวยกน้ำฮะ
ยกขึ้นเลยครับยกขึ้นเลยจับ
จับน้ำจับเลย ไว้ข้างๆครับ
อ๋อเหลืออยู่เหรอ
จ้าเจ้าขาเหลืออีก3.6 โลจ้า
ได้3.6 โล
สถานที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
3.6 กิโลจากจุดนี้ไปถึงที่พักจำวัด
เฮ้ยโรงเรียน โรงเรียนน้ำจุน
โรงเรียนน้ำจุน โรงเรียนน้ำจุนนะครับโรงเรียนที่หลวงตาจะพักจำวัดวันนี้นะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน